ถ่ายรูปไว้เท่าไรคงไม่มีใครได้เห็น สิเทียบ
วันนี้แอดว่างอีกแล้วนะคะ แอดก็เลยจะมาทำเค้กกล้วยหอมเพื่อสุขภาพนะคะ นุ่มไม่หวาน เพราะแอดไม่ใช้น้ำตาลเลยค่ะ แต่จะใช้ความหวานของกล้วยนะคะ แทนเราจะได้มีรูปร่างสวย แล้วก็รูปร่างดีๆแบบคุณหนูเบสของเราเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ง่ายมาก เพราะอย่างที่แอดบอกเลยค่ะ แอดชอบทานขนมหวาน แต่ว่าแอด ขี้เกียจ ก็เลยต้องทำอะไรที่มันง่ายๆ สะดวกและก็ประหยัดเวลา เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ สำหรับพระเอกของเรื่องก็คือต้องใช้กล้วยเลยค่ะ แอดจะใช้กล้วยห้าใบนะคะ อีกหนึ่งใบอ่ะแอดจะเก็บไว้สำหรับตกแต่งหน้าเค้กนะคะ แล้วก็แอดจะใช้ไข่ทั้งหมดสี่ใบนะคะ แป้งอเนกอเนกประสงค์นะคะหนึ่งคัพหนึ่งถ้วยนะคะ หรือประมาณสองร้อยกรัมค่ะ น้ำมันมะกอกนะคะ ใช้ประมาณสองช้อนชาค่ะ เพื่อจะทำให้ เค้กนุ่มนะคะ แล้วก็คูเกลือนิดหน่อยนะคะ ผงฟูก็ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวเรา มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่ส่วนผสม ลงไปแล้วก็บด ให้ละเอียดนะคะ ก็มีกล้วยไข่ น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่ไปนิดหน่อยนะคะ แป้งอเนกประสงค์นะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันค่ะ แอดก็จะใช้มือเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าแอดไม่ชอบใช้เครื่องบดนะคะ เริ่มเลยค่ะ เคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ เซตตู้อบไว้ที่ fan frost นะคะ แล้วก็อุณหภูมิทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ เราจะใช้เวลาอบทั้งหมด สี่สิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวพอตู้อบได้ที่แล้วเราเราเอา เค้กใส่ในตู้อบด้วยกันค่ะ เรียบร้อยแล้วเอาใส่ในเทรเลยค่ะ เตรียมอบเลยค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ช่วงที่เราอบเราก็สามารถดูคลิปของน้องเบสได้นะคะ เราก็แต่งหน้าด้วยกล้วยที่เราหั่นเป็นชิ้นบางๆไว้นะคะ จะได้ออกมาสวยงามค่ะ ก็ ตั้งไว้บนเค้กตามใจชอบเลย รอแล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ รอให้ตู้อบได้อุณหภูมิเต็มที่นะคะ ช่วงที่รอก็นี่เลยค่ะ ดู คลิปของเบสกับซิมไปพลางๆก่อนค่ะ น่ารักมากคู่นี้ อายุน้อยร้อยล้านแน่นอน แอดฟันธงนะคะ น่ารักมาก
ตัวแรกในชีวิตเลย
อุณหภูมิได้ที่แล้วนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใกล้แล้วค่ะทุกคน หอมมาก สี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะสุกแล้วนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่า เค้กของเราสุกหรือยังนะคะ ให้เราใช้ปลายช้อนหรือว่าปลายมีดนะคะ ลองจิ้มลงไปที่ตัวเค้กนะคะ ถ้าจิ้มลงไปแล้ว ไม่มีอะไรติดอยู่ที่ช้อนนะคะ แสดงว่าสุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะ ยกขึ้นมาแล้วก็พักไว้สักประมาณ สิบ นาทีนะคะ ให้เค้กเขาเซ็ตตัวนะคะ
ยังไงก็รักก็รักก็รักแม้เธอตัวเท่ายักษ์เจ้าหูบอ
มาค่ะทุกคนมาหยิบกันคนละชิ้นนะคะ ทานกันไปพร้อมกับดูคลิปของอน้องเบสกับซิมนะคะ จะบอกให้ว่าสูตรนี้มีประโยชน์มากๆนะคะ เพราะว่าแอดใช้กล้วยเยอะ แล้วก็ใช้แป้งน้อย ใช้ไข่ ก็พอประมาณนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีนะคะ โดยเฉพาะใครที่แบบตอนเช้าๆเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำไว้ตอนหัวค่ำหรือว่าทำไว้ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ตอนเช้าก็หยิบ ทานกับกาแฟดำตอนเช้า หรือไม่ก็ทานกับโยเกิร์ต หรือ หรือไม่ก็ให้เด็กน้อยทานไปเอาไปทานที่โรงเรียนด้วยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดขอตัวไปทาน เค้กกล้วยหอมพร้อมกับกาแฟดำแล้วก็ดูคลิปของน้องเบส แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า